อ่ามาฟัง case study กัน ลูก ซื่อเวียงพนมบริหาร ซื่อเล่นอาร์ต
อ๋อ
เป็นสาวลาวที่ไปตั้งถิ่นฐานที่ประเทศสหรัฐอเมริกา
กล่าว
เมื่อปีพ.ศ. สองห้าหนึ่งเจ็ด มีบุตรสองคนชายหนึ่งคนหญิงหนึ่งคน ครอบครัวลูกเป็นครอบครัวธรรมกาย เข้าวัดเมื่อปีพ.ศ. สองห้าสี่ศูนย์ ลูกขออนุญาตเล่าเรื่องครอบครัวให้ฟังนะครับคุณพ่อของลูกเมื่อมีชีวิตอยู่ ท่านเป็นพ่อค้ารับขนส่งสินค้าทางบกทำป่าไม้และขายอุปกรณ์การก่อสร้าง ท่านเป็นคนอบอ้อมอารีต่อคนรอบข้าง ชอบช่วยเหลือญาติพี่น้อง และชอบช่วยงานพระพุทธศาสนาตามวัดต่างๆเป็นประจำ ท่านเป็นคนดี ไม่เล่นการพนัน ไม่ดื่มเหล้า ไม่สูบบุหรี่ ไม่เอาอบายมุข เท่าที่ผมจำได้ตั้งแต่เล็กจนโตไม่เคยเห็นคุณพ่อฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเลย เป็นคนเงียบๆไม่ค่อยสอน แต่ทำให้ดู เมื่อปีสองห้าสองหนึ่ง คุณแม่พร้อมด้วยครอบครัวก็ได้อพยพย้ายมาอยู่ที่อเมริกา ส่วนคุณพ่อท่านไม่ได้ตามมาอยู่ด้วย ท่านเสียชีวิตเมื่ออายุห้าสิบห้าปี เมื่อปีสองห้าสองสี่ ด้วยโรคลำไส้ แต่หมอวินิจฉัยว่าเป็นที่ตับ เลยรักษาที่ตับ อาการไม่ดีขึ้น
ครับ
รับประทานอาหารไม่ได้ ตาเหลืองจึงเสียชีวิตคือเป็นโรคลำไส้แต่หมอวินิจฉัยว่าเป็นตับ
โอ้
โอ้อย่างนี้ก็
โอ้
ตายสถานเดียว
ครับ
ในช่วงนั้นเหตุการณ์บ้านเมืองก็ยังไม่สงบหายารักษาโรคยาก พวกลูกๆได้ทราบข่าวการป่วยของท่าน หลังจากที่ท่านได้เสียชีวิตแล้ว เพราะเหตุว่าการติดต่อสื่อสารไม่สะดวก มีแต่ญาติของท่านได้ช่วยดูแลทั้งก่อนและหลังเสียชีวิต
ครับ
คุณแม่ของลูก ท่านชอบทำบุญให้ทานเป็นประจำ และชอบนั่งสมาธิ ท่านได้ร่วมทำบุญทุกอย่างที่หลวงพ่อพาลูกๆทำ เช่นทำบุญเศรษฐีถาวรทุกๆเดือน เดือนละห้าสิบ ยู เอส เมื่อสิบปี ก่อนที่ท่านจะเสียชีวิต ท่านมีสุขภาพแข็งแรงดี ต่อมาก็เริ่มมีโรคความดันสูงและเป็นโรคไขข้อ มือและเท้าจะบวม จะมีอาการปวดเป็นประจำเดินไม่สะดวก แต่ท่านก็มีความอดทนและขยัน ถ้ามีเรี่ยวมีแรงท่านก็จะลุกไปเตรียมอาหารให้ลูกๆหลานๆรับประทาน ปีพ.ศ. สองห้าสี่สามท่านได้ป่วยหนัก และก็ได้นำส่งห้องฉุกเฉิน หมอตรวจดูอยู่หลายสัปดาห์ก็ไม่ทราบสาเหตุของการป่วย ซึ่งมีอาการตัวร้อน และปวดตามร่างกายขยับตัวไม่ได้ ทานอาหารไม่ค่อยได้ จนสัปดาห์สุดท้ายก่อนที่ท่านจะเสียชีวิต หมอต้องให้อาหารท่านทางสายยาง ในขณะรักษาตัวที่โรงพยาบาลท่านอดทนมาก ไม่เคยบ่นว่าเจ็บปวดเลย ลูกหลานและลูกสะใภ้ก็พูดให้ท่านระลึกถึงบุญอยู่เรื่อยๆและท่านก็ฟังเทปของหลวงพ่อทั้งสองอยู่เป็นประจำสองวันก่อนที่ท่านจะเสียชีวิต ท่านดูสดชื่นและขอกลับบ้าน
ครับ
แต่ละสุขภาพก็ทรุดอย่างรวดเร็ว และเสียชีวิตเมื่อ วันที่สี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ก่อนท่านเสียชีวิตหลานชายที่เฝ้าดูแล ได้เล่าให้ฟังว่า มองใบหน้าท่านโดยยิ้มยิ้ม แล้วท่านก็หลับไปอย่างสงบอายุได้เจ็ดสิบสองปี
โอ้
สำหรับภรรยาของลูก เป็นคนจีนไปตั้งถิ่นฐานในประเทศลาว ได้รับทุนการศึกษาไปเรียนต่อที่รัฐแคลิฟอร์เนีย ในปีพ.ศ. สองห้าหนึ่งเจ็ด เมื่อ สองห้าหนึ่งแปด ประเทศลาวได้เปลี่ยนการปกครอง คนลาวก็เริ่มออกไปตั้งถิ่นฐานที่สหรัฐอเมริกามากขึ้น
ครับ
ด้วยความช่วยเหลือของรัฐบาลอเมริกา ประเทศลาวประเทศลาวเป็นประเทศที่รักความสงบ ประชาชนรักการนำทานรักษาศีล แต่เพราะอะไรก็ไม่ทราบครับต้องพลัดพรากจากบ้านเกิดหนีภัยมาพึ่งพาประเทศข้างเคียง เช่นครอบครัวภรรยาของลูก เป็นครอบครัวที่มีชื่อเสียงมาก ทั้งในด้านการค้าและสังคมสงเคราะห์ กิจการกิจการมากมายสุดท้ายก็ออกจากประเทศมาด้วยมือเปล่าเพราะถูกโกง
ครับ
ฉะนั้นการเริ่มต้นใหม่ต่างประเทศจะมีการเริ่มต้นใหม่จริงๆเริ่มจากปรับตัวให้เข้ากับคนให้เข้ากับคน อากาศขนบธรรมเนียม ภาษาและการงาน
ครับ
จนมีผลกับชีวิตและทำให้ชีวิตเปลี่ยนไปในทางโลกมากขึ้นทุกวัน
ครับ
จิตใจก็หยาบกระด้างมากขึ้น คุณพ่อของภรรยาลูกเป็นคนที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ชอบช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เป็นประจำถึงแม้ท่านจะถูกคนโกง แต่บั้นปลายชีวิตของท่านก็อยู่สุขสบายไม่ลำบาก มีปัจจัยเพียงพอที่จะทำบุญ ส่วนคุณแม่ของภรรยาก็เป็นคนใจบุญเหมือนกัน
ครับ
โดยเฉพาะ หลังจากที่ได้ฟังเคสในรายการฝันในฝันแล้ว ทำให้ปรับทิฏฐิความเห็นของท่านถูกต้องมากขึ้น รู้จักบาปบุญนรกสวรรค์มากขึ้น
ครับ
รักลูกได้ถูกทางมากขึ้น คุณแม่จึงอยากอยากให้ลูกสาวคนโต ซึ่งเป็นคนอารมณ์ร้อนมาก ชอบพูดจาก้าวร้าว ซึ่งคุณแม่ของภรรยาลูกก็ยังเป็นห่วงพี่สาวคนนี้มาก คราวนี้ก็เป็นคำถาม คุณพ่อและคุณแม่ของลูกท่านอยู่ที่ไหน บุญที่จารึกชื่อท่านทั้งสองได้รับหรือไม่ได้ผลเป็นอย่างไรครับ หลังจากที่คุณพ่อท่านเสียชีวิตได้สามวันลูกได้ฝันเห็นท่านพาภรรยาของลูกไปโรงพยาบาลเพื่อจะคลอดลูกชายคนเล็ก ที่ฝันเช่นนี้มีความหมายว่าอะไรครับ เพราะเคยฝันคล้ายๆกันก่อนที่ลูกชายคนโตจะคลอดสองสามวัน ว่าคุณย่าได้มามอบกำไลแขนทองคำ ให้แก่ภรรยาของลูก ทำไมความฝันนี้ได้เกิดขึ้นก่อนที่ลูกทั้งสองจะเกิดมา
ครับ
สามทำไมคุณพ่อของภรรยาลูกที่ร่ำรวยมีชื่อเสียงจึงถูกคนโกง ทั้งๆที่ท่านเป็นคนที่มีจิตใจดีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้อื่นเสมอ สี่ เหตุใด คนเราที่มีจิตใจดีงามรักพี่น้องและเพื่อนบ้านชอบทำบุญให้ทานรักษาศีลอยู่เป็นนิจจึงต้องมาเจอภาวะสงคราม บางคนต้องพลัดพรากจากบ้านเกิดไปตั้งถิ่นฐานใหม่ในที่ไกลๆห้าทำไมลูกและภรรยาถึงแม้จะเป็นชาวลาวอยู่ไกล
ครับ
แต่ก็ได้มีโอกาสเจอหมู่คณะได้มาทำบุญกับหลวงพ่อ อ่ะฟังกันเลย
ครับ
คุณพ่อบัวสา ตายอายุห้าสิบห้าปี ตอนใกล้ตาย ใจท่านน่ะใสพอประมาณ เพราะเจ็บปวดทรมานมาก ด้วยโรคภัยไข้เจ็บ แต่ว่าใจท่านน่ะ ปกติแล้วเป็นคนโอบอ้อมอารีเป็นคนดี และทำบุญในพระพุทธศาสนาเสมอ พอตายไปแล้วเนี่ยใจท่านก่อนตายใจท่านก็ใสพอประมาณ
ครับ
พอตายไปก็ไปเกิดเป็นรุกขเทวา
อ๋อ
อยู่บนยอดไม้ ต่อมาลูกๆได้ทำบุญให้บ่อยๆก็เลยไปเกิดเป็นอากาศเทวา
ครับ อ๋อ
มีวิมานเป็นทอง และบุญล่าสุด ที่ลูกๆทำทยอยต่อเนื่องกันไปอีก ก็เลยเลื่อนไปอยู่ชั้นจาตุมหาราชิกา
โอ้
มีวิมานเป็นทองในสายของคนธรรพ์ชั้นสูง
ครับ
มีลูกดี ที่ เข้าใจเรื่องกฎแห่งกรรม มันสั่งสมบุญบารมี มีคุณธรรมมีความกตัญญูกตเวที อุทิศบุญกุศลไปให้เนี่ย พ่อที่ละโลกแล้วเนี่ย ย่อมได้รับผลบุญอย่างนี้แหละ
ครับ
บุพกรรมของท่านในอดีตชาติ ท่านเคยเกิดเป็นหมอพื้นบ้าน
อ๋อ
และก็รักษาโรคให้กับชาวบ้านทั่วไป
ครับ
ต่อมา มีอยู่วันหนึ่ง ให้ยาผิดกับคนไข้
อ๋อ
เพราะว่าท่านวินิจฉัยพลาด
ครับ
วินิจฉัยพลาด ว่าน่าจะเป็นโรคนี้แต่จริงๆคนไข้เป็นอีกโรคหนึ่ง
อ๋อ
โดยที่ท่านก็ไม่ได้มีเจตนาอะไรอยากรักษาเขาหายแต่วินิจฉัยพลาด
ครับ
เลยทำให้คนไข้นั้นป่วยและตาย
โอ้
ทำให้ปัจจุบันในชาตินี้เนี่ย วิบากกรรมนั้นจึงทำให้คุณหมอวินิจฉัยโรคของท่านพลาดเหมือนกัน
ครับ
เลยให้ยาผิดไปด้วย
โอ้
ส่วนอีกกรรมหนึ่งเป็นกรรมปาณาติบาต คือชาติหนึ่งท่านเกิดเป็นนายพรานป่า ได้ไปยิงสัตว์ล่าสัตว์เพื่อนำไปเป็นอาหาร
ครับ
และก็นำไปขาย สองกรรมมารวมกันจึงทำให้เกิดโรคที่หมอวินิจฉัยพลาด
ครับ
และตายตั้งแต่อายุห้าสิบห้าปี
โอ้
ไม่ถึงอายุไขเฉลี่ยของมนุษย์เจ็ดสิบห้าปีจ้า
ครับ ครับ
สับสนไหม
ไม่ครับ
คุณแม่โฮโน อายุเจ็ดสิบสองปี แม่ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์
โอ้
มีวิมานสว่างไสวเป็นทองเฟสสอง
ครับ
ที่ได้ไปอยู่ชั้นนี้ก็เพราะ ท่านเป็นคนใจบุญให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาอย่างสม่ำเสมอ ยิ่งตอนไปปลายอายุไข แม้มีวิบากกรรมมาทำให้พลัดพรากจากบ้านเกิดก็ตาม แต่ว่าท่านก็ไม่ได้ทอดทิ้งการสั่งสมบุญ เมื่อตายถอดจากกายแล้ว บริวารก็ได้นำราชรถทองคำมารับไป
โอ้
ตอนนี้ท่านได้รับบุญทุกบุญนั่นแหละ
ครับ
ที่ลูกลูกอุทิศส่วนกุศลไปให้ ทำให้สภาพของท่านยิ่งดียิ่งขึ้น วิมานก็ยิ่งใหญ่โตโอฬาร ทิพยสมบัติก็มีมากมาย ขณะนี้กำลังชื่นชมสมบัติของตัวเองอยู่ และก็กำลังจะเตรียมตัวจะไปนมัสการพระจุฬามณี
โอ้
และรายงานตัวในเทว สมาคม
ครับ
วิบากกรรมของท่านน่ะเป็นกรรมเล็กๆน้อยๆที่ฆ่าสัตว์ทำเป็นอาหารเท่านั้น ส่วนที่ลูกฝันไปว่าก่อนลูกทั้งสองมาเกิดสองสามวัน ฝันเห็นว่าพ่อก็ดีย่าก็ดี มาหานำสิ่งนั้นสิ่งนี้มาให้ เป็นเพราะว่าจิตในประวัติคิดถึง พ่อกับคุณย่าด้วยความรักและเทิดทูนท่านทั้งสอง
ครับ
จิตก็เลย มีความสั่งสมสิ่งเหล่านี้ พอดีมันมาพ้องกับ การมาเกิดขึ้นของลูกทั้งสองเท่านั้นแหละ
ครับ
ที่คุณพ่อภรรยาถูกโกง ทั้งๆที่ปัจจุบันก็เป็นคนดีอบอ้อมอารีกับเพราะมีวิบากเก่า กรรมในอดีต เคยเกิดเป็นพ่อค้านักธุรกิจ ท่านได้ไปชวนเพื่อนนักธุรกิจไปลงทุนด้วย แล้วก็เอาเงินเพื่อนๆนั้นน่ะ เก็บเอาไว้ ไม่นำไปลงทุนตามที่ตกลงกัน
ครับ
พูดง่ายๆก็คือโกงเขานั่นแหละ
ครับโอ้
วิบากกรรมนี้จึงติดตามมาส่งผล ในปัจจุบันให้ท่านถูกโกงเลยจ้ะ
ครับ
ประกอบเหตุอย่างไรก็ได้ผลอย่างนั้น เหตุที่พี่น้องชาวลาวที่มีอัธยาศัยดีชอบทำบุญรักเพื่อนบ้าน รักพี่รักน้องอบอ้อมอารีต้องมาเจอภาวะในการเปลี่ยนแปลงการปกครอง และต้องพลัดพรากจากบ้านเกิดเมืองนอนนั่นน่ะ คือมันเป็นอย่างนี้นะลูกนะ ไอ้การเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันอยู่ตลอดเวลาแหละ ชัดเจนหรือไม่ชัดเจนก็ตาม ในห้องเราบางทีเราก็ย้ายเก้าอี้จากตัวนี้
ครับ
ห้องนี้ไปอยู่ห้องโน้น
ครับ
ย้ายต้นไม้หน้าบ้านไปอยู่หลังบ้าน ย้ายจากจังหวัดนั้นไปอยู่จังหวัดนี้
ครับ
มันเป็นเรื่องปกติธรรมดานะ จะไปซีลงซีเรียสอะไรกันมันมากนักนะลูกนะ ครูไม่ใหญ่เนี่ย เกิดสิงห์บุรีแต่ไปโตที่ที่นู่น
ครับ
สองเดือนที่นั่นสามเดือนที่นั่นห้าเดือนหกเดือนเรื่อยไปเลย
ครับ
กว่าจะมาอยู่ที่วัดพระธรรมกาย
ครับ
มันก็ย้ายไปย้ายมามันเรื่องธรรมดานะจะไป ซีลงซีเรียสอะไรเลย แล้วสงครามมันก็มีอยู่ตลอดนั่นแหละตราบใดมนุษย์ยังมีกิเลสนะลูกนะ
ครับ
มันเป็นเรื่องธรรมดาเขา แล้วก็ การที่เราย้ายจากตรงนี้เนี่ยไปอยู่ตรงโน้น มันก็ไม่ใช่ที่ใหม่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้ ว่า เราเอานิ้วจิ้มไปตรงไหนนะ ที่ตรงนั้นน่ะ เราเคยตายมานับครั้งไม่ถ้วนนะ
โอ้
กระดูกนี่ทับถมกันเยอะแยะ บางครั้งเกิดเป็นสัตว์บางครั้งเกิดเป็นมนุษย์ มันก็ทั่วทุกทั่วโลกก็แหละ
ครับ
ไปเกิด ที่ตรงนั้นตรงนี้อะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นการย้ายจากประเทศหนึ่งไปอีกประเทศหนึ่งก็เป็นเรื่องปกติธรรมดา
ครับ
นะลูกนะ
ครับ
แต่ไปอยู่ที่ไหนหรือย้ายจากที่ไหนไม่สำคัญสำคัญว่าไปอยู่ตรงนั้นแล้วต้องสร้างบารมี
ครับ
ต้องสร้างคุณงามความดี ซึ่งตอนนี้ลูกก็ทำกันอยู่นะทั้งด้วยตัวเอง ชวนครอบครัวด้วย แล้วก็ชวน ญาติสนิทมิตรสหายมาสร้างบารมีกันด้วย นี่ก็เป็นสิ่งที่ดีงามนะลูกนะ ดูก้อนเมฆสิ เดี๋ยวมันก็ย้ายตรงนี้ ไปบังแสงอาทิตย์ให้ ให้เกิดความร่มเงา เดี๋ยวย้ายไปอีกแห่งหนึ่งไปทำฝนให้ตกขึ้น
ครับ
ให้เกิดความร่มเย็น ก็ทำตัวเหมือนเมฆสิลูกเอ้ย ให้ร่มเงาให้ความร่มเย็น ให้ความสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์ เพราะนั้นอย่าไปซีลงซีเรียส ว่าทำไมชีวิตถึงเปลี่ยนแปลงทุกคนมี มีบุญมีบาปอะไรอยู่ในตัวทั้งนั้นแหละ แต่เกิดขึ้นตามลำพังมันก็ เป็นเรื่องธรรมดาแต่เกิดขึ้นหลายๆคนเข้ามันก็เลยรู้สึกเป็นเรื่องที่น่าสนใจ แต่จริงมันมาพ้องกันเท่านั้นแหละ เรื่องก็มีอยู่แค่นี้นะลูกนะ เข้าใจแล้วป่ะเจ๊เนี่ย
เข้าใจครับ
คนสัตว์สิ่งของต้องย้ายไปย้ายมานั่นแหละ
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องไปอยู่หลังสุดท้าย Home Sweet Home
ครับ
นั่นน่ะ อยู่นี้เดียวจะใหญ่แค่ไหนก็ไม่ใหญ่กว่าโรงแล้วนะ
ครับ
นอนอยู่ในนั้นตรงนั้น การที่ครอบครัวได้มาสร้างบารมีกับหมู่คณะก็เพราะมีสายบุญ แต่เคยสร้างร่วมกันมาไม่ว่าจะไปอยู่ที่ตรงไหน พอถึงเวลาก็มาสร้างบุญร่วมกันอีกนี่ก็คือ case study โดยย่อๆนะลูกนะ